สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ มาเจอมาพ้อกันตอน2 ทุ่มมาพ้อกับห้องพาแซ่บชวนชิมของเราอีกแล้ว วันนี้พามากินอาหารฝรั่งจ้ะ2-3 ทุ่มแล้วได้ทุกคน3 ทุ่มแล้ว สามีสั่งอาหารมากินเขาก็เลยอยากกินอาหารฝรั่ง ซึ่งเมนูนี้ก็ชื่อเมนู four cheese นะคะทุกคน เป็นอารมณ์มักกะโรนี four cheese นี่ฮ้อนๆเลยเพิ่งสั่งมาเขามาส่งเมื่อกี้ four cheese ก็คือ ชีสสี่อย่าง เดี๋ยวฟังได้ยินบ่ ชีสสี่อย่างทุกคน ร้านนี้ได้น้อยแห้ง อีกร้านหนึ่งนะได้แบบหม้อหนึ่งเลยทุกคน กินบ่หมดดอกแต่ว่ามันได้น้อย ราคาส่ำกันก็เลยเว้าไป เดี๋ยวจะเทให้ดู แซ่บบ่ได้น้อยๆ มีชีสสี่อย่างทุกคนเฮาก็สิบ่เทหมดดอกเทครึ่งหนึ่งพอ อันนี้สิไว้ให้ สามีชิม กินบ่หมดดอกทุกคน เพิ่นสั่งมาแบบอารมณ์อยากกินชีสมื้อนี้ ก็เลยมากินชีส ดูดน้ำก่อน อุ้ยบังควร ชีสสี่อย่าง หยด ก็แซ่บอยู่ แต่ได้น้อยไป กินบ่หมดดอก ไปถ้าอุ่นกินมื้ออื่นนะ ให้ร้านนี้ได้น้อย ชีสอยู่นี่มันแซ่บนะทุกคน กินอาหารฝรั่งมื้อนี้ เป็นชีสสี่อย่าง เป็นอาหารอิตาเลียน ชีสอัดแน่น แซ่บทุกคน แซ่บอยู่ อีกร้านหนึงก็แซ่บได้หลายนำ เขาสิชอบกินแบบโบโลเญส คาโบนาร่า แล้วก็โฟชีส ลองมาหลายเมนูอยู่ แล้วก็ชอบกินอีหยังสปาเกตตีกับฟรุตตีอีหยังสักอย่างน่ะ พวกนี้ถ้าไปอิตาลีสเปนจั่งซี้ สิได้กินมันเป็นเกี่ยวกับซีฟู้ดเนาะ ได้กินแบบซีฟู้ดเน้นๆแซ่บ จักชื่อหยังดอก แต่อยู่นี่แต่อยู่เยอรมันนี่เลือกกินพวก เกี่ยวกับชีสกับเนื้อดีกว่า ลองกินเมนูที่แบบไปกินอิตาลีแบบซีฟู้ด มันมีแต่กุ้งแช่ช่องฟรีซมันบ่ค่อยเลิศ เมนูชีสนี่เลิศเลย ตอนไปเที่ยวอิตาลี ส่วนหลายเขาชอบลวกเส้นแข็ง ไม่ดีนะคะทุกคนกินตอน4 ทุ่มเลย ชีสมันก็สิอยู่ข้างในทุกคน แซ่บ รับรสชาติของชีส ใส่ชีสยังแน่บ่ฮู้ <laughs> แต่มันชื่อโฟชีสคือแบบ ชีสสี่อย่าง ไผที่ไปกินอาหารอิตาลีก็ลองมึง อาจสิมัก มื้อนี้เป็นอาหารฝรั่งรอบดึกทุกคน เส้นสุกพอดีแบบนุ่มๆ นุ่มนึบ พิซซ่าบ่ค่อยชอบ พวกเป็นยังสิชอบอยู่ ก็ได้อยู่ ถ้าอีกร้านหนึ่งอะน้ำมันจะหลายแฮะ ได้หลายแล้วก็ชีสหลาย อันนี้มีความแข็งหน่อยนึงแต่แซ่บแล้วก็แซ่บอยู่ รู้สึกว่าหลอดมันจอยโพดทุกคน มืดแล้ว มื้อนี้คือสินอนหลับดีพี่น้อง กินหลาย เสียงน้ำหอมข่อยมาอีกแล้ว ขนาดกินซ้อนยังติดมือ ก็สินอนหลับดีนอนบ่หลับแล้วกินหลายโพด ต่อผมเอาผมออกทุกคน หัวแฟบเลย จะไม่แห้งหัวแห้งเศร้าตอแหละมันเอาออกยากแห้ง ต่อกาว มันก็บ่ยากดอกถ้ามีน้ำยาหลายๆน้ำยาหาสั่งยาก4 เดือนพู้นก็สิได้ บางอัน อิ่ม แบ่งไปให้สามีซิมคือเก่าเลยทุกคน อาหารฝรั่งกินบ่หลายๆมัน บางเทื่อมันก็อยากเป็น บางเทื่อมันก็อยากกินชีสกินหยังไง ถามว่ากินได้หลายอยู่ท้องบ่ก็บ่ <laughs> ต้องมากินอาหารไทยคือเก่า มันเป็นจั่งใดดอก แปลก กระเพาะมันรับอาหารไทยนะ เชอรี่ท่านได้หมดดอก มื้อเดียวกินหมดเลย ถือว่ามื้อนี้ มาเนี่ย อันนั้นเลยสุกแห้งทุกคนถ้าซ้ำนี่ กำลังเปรี้ยวหวานอุ้ย อันนี้คนบ้านเขาก็ซื้อไปไว้จักมื้อสองมื้อเขาจะกิน เขามากินแบบ เปรี้ยวหวานคือ ต้นข้างบ้านก็แดงเต็มอยู่ทุกคน มันลอยบ่ได้นะมันอยู่แบบโจ่งแจ้งมันจะเอาไม้สาวไปก็เอา ถ้าระเบียงบ้าน ยับไปทางผุนน้อยๆคือสิเอื้อมมือไปหยิบกินได้แดงเต็มต้นอยู่นกกิน เอาล่ะทุกคนพามาซิม มักกะโรนี 4 ชีส มักกะโรนี 4 ชีสนะคะทุกคน ลองกินเมืองแสบอยู่อารมณ์แบบคล้ายๆคาโบนาร่าอะไรแหละ โทรศัพท์สามี นะทุกคนมันกินได้สำหรับเราเป็นคนไทยนะ มันกินได้เมนูอื่นก็กินยากอยู่ มีเมนูที่กินง่ายที่เราคิดว่า มีโบโลเญส คาโบนาร่ากับ four cheese อีกอย่างหนึ่งเคยลองกินเมนูยังดอกจำบ่ได้ บ่แซ่บ แต่อันนี้คือว่ากินได้นะคะทุกคน โอ้ยเป็นหิวนอนเลย4 ทุ่มอิ่มแล้วก็หิวนอนเลยทุกคนก็ขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับชมทุกคนวันนี้พามากินอาหารฝรั่ง ส่งหิวนอนเลยกินตอน4 ทุ่มทุกคน อิ่มแม่ง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกคนนี่เป็นคลิป อาหารแนวใหม่ในทุกคนมาแบบดึกๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า